สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวสินค้าเป็นโดรนบังคับวิทยุนะครับ ยี่ห้อ ZLL นะครับในรุ่น SG108 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเซ็นเซอร์นะครับพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือจะมีเซ็นเซอร์ ตรวจจับ วัตถุนะครับเป็นการแจ้งเตือน เวลาเข้าใกล้วัตถุอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวรีโมทจะร้องเตือนนะครับเพื่อไม่ให้โดรนนั้นชนหรือป้องกันความเสียหายนะครับจากการผิดพลาดที่ว่าเราบินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์ที่เสริมขึ้นมาให้นะครับ เพื่อการบินที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีระบบเป็นระบบ Wi-Fi Real Time แบบ FPV คือเชื่อมต่อ โดรนและมือถือด้วยกันนะครับ ควบคุม 4 ทิศทางนะครับ ระบบติดตามตัวระบบเซลฟี่ ระบบล็อกความสูง นะครับ แล้วก็มีระบบแผนที่ มีไฟ LED นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค SG108.MAX นะครับ สีส้มนะครับ แบตเตอรี่ความจุ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา แกะกล่องดูกันนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือ นะครับ SG108.MAX นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือสำหรับดาวน์โหลดแอป การใช้งานของแอปต่างๆนะครับ ดาวน์โหลดแอปก็คือเอามือถือนะ เอาสแกนไลน์ ไลน์ไปสแกน นะครับ เพื่อลิงก์ไปยัง Play Store หรือ App Store ในการไปดาวน์โหลดแอปนะครับ อันนี้จะเป็น อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีใบพัดสำรอง สายชาร์จมีมาให้ ไขควงมีมาให้นะครับ อุปกรณ์จับหน้าจอมือถือ มีมาให้ Remote Control มีหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็น รีโมทแบบชาร์จแบต มีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ แบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็เล่นได้เป็นอาทิตย์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ แบตจะเป็น แบบมาตรฐานก็คือมีระบบวงจรชาร์จไฟอยู่ในตัวระบบ ตัดไฟเวลาเต็ม แล้วก็แจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้แบตเต็มนะครับ 4 ขีด เวลาบินเราก็สามารถที่จะดู ไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ ถ้าบินไกลๆมากก็จะดูที่หน้าจอ จะบอกระดับแบตเตอรี่ของโดรนด้วยนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอแอปมือถือก็จะบอกเหมือนกัน ตัวโดรนสีส้มนะครับติดตั้งเซ็นเซอร์มา เซ็นเซอร์ตัวนี้จะหมุนตามด้วยนะครับเวลาเรา control ถ้าเรา control ไปทางซ้ายเอียงไปทางซ้ายเซ็นเซอร์จะหันไปทางซ้าย นะครับพอไปเจอวัตถุปุ๊บมันก็จะหยุดนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะสแกนหาได้ นะครับ ข้างหลังก็ได้ทั้งหมด8ทิศทางนะครับ กล้องเป็น HD Camera นะครับปรับขึ้นลงได้ที่รีโมทคอนโทรล แล้วก็มอเตอร์เป็น brushless นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless คือมอเตอร์แบบทนความร้อนนะครับ เป็นมอเตอร์ลูกปืนไม่มีแปรงถ่าน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เป็นเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องใต้ท้องในตัวเดียวกันนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ดันเข้ามา ให้สุด จะดังกึบแบบนี้ ครับ สีส้มตัวเล็กกระทัดรัดนะครับไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไปน้ำหนักดี การประกอบแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่จับจอมือถือ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็กาง ขาออกก็จะเป็นจับแบบนี้นะครับมือถือก็ใส่ตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับแต่ใส่ข้างบนก็จะถนัดกว่านะครับ เนี่ยนะครับชื่อโดรนที่ใช้กับ ไอชื่อแอปที่ใช้กับโดรนนะครับ RX Drone นะครับ เดี๋ยวผมไปปิดโหมดการบินนะครับ เพื่อป้องกันการโทรเข้าระหว่างเราบินนะครับเนี่ยนะครับ RX Drone มาทีนี้จะมาเริ่มบินนะครับ สวัสดีนะครับ มาถึงขั้นตอนการเริ่มบินนะครับ ต้องหาพื้นที่ ให้เป็นวงกลม พื้นที่แบบวงกลมรัศมี2 เมตรนะครับ2 เมตรวงกลมเพื่อเวลาโดรนบินกลับมาจะได้ บินกลับมาโดยที่ ไม่ไปชนกอไม้ต้นไม้ต้นหญ้านะครับ เพราะว่ามันจะคลาดเคลื่อนประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าใช้โหมดบินกลับอัตโนมัติ กดสวิตช์กดค้างนะครับ แล้วตัวโดรนจะมีเสียง มอเตอร์ทำงาน จากนั้นมาเปิดรีโมทนะครับ นะครับกด เปิดสวิตช์ปุ๊บสวิตช์รีโมทแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ นะครับที่รีโมทก็จะบอก สถานะ GPS นะครับตอนนี้เปิดอยู่ สัญญาณ ของรีโมทนะครับเต็ม แบตเตอรี่รีโมทแบตเตอรี่โดรนเต็มทั้ง2ขีด ตัวนี้จะเป็นความเร็ว ความสูงความไกลนะครับ ความสูงกับความไกล GPS ตอนนี้ขึ้น12ดวงนะครับเราต้องสังเกตตรงนี้ด้วยจุดนี้นะครับ จุดระหว่างโลโก้ดาวเทียมแล้วก็ตัวเลข PSC นะครับถ้า PSC เป็น0ก็ยังบินไม่ได้นะครับ มันจะต้องขึ้นเลข6นะครับ6ก็คือ ดาวเทียม6ดวงขึ้นไปอย่างตอนนี้12ก็คือดาวเทียม12ดวงนะครับ ถึงจะแม่นยำทีนี้เรา มาเปิด Wi-Fi มือถือนะครับ อันนี้เราใช้เล่นได้ทุกสถานที่นะเพราะว่า Wi-Fi จะมาจากโดรนจะปล่อยออกมา ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะครับ เปิดเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับจากนั้นมาเปิดแอปที่โดรนนะครับ ติ๊กอนุญาตนะครับ เปิด GPS ไหนล่ะ GPS ผมอยู่ไหน นี่ บังคับให้เปิด GPS นะครับ จากนั้นกด Play นี่เข้ามาในหน้าแอปนี้นะ ก็จะมี ภาพขึ้นมา โอเคนะครับ หน้าจอมือถือก็จะมีบอกแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 99% นะครับ GPS 10 ดวง โอเคนะครับ พร้อมบิน นี่นะครับใส่แล้วจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ปรับได้นิดหน่อยนะครับ ที่รีโมทมีปุ่มเปิดปิด GPS นะครับ ตอนนี้ GPS เปิดถ้าเราปิดมันก็ปิดได้นะครับแล้วก็มีระบบไจโร ตัวนี้เป็นปุ่ม Return Home อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ปรับกล้องขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ชัตเตอร์ ตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอตัวนี้ Speed Control นะครับว่า จะใช้ระดับไหน การเริ่มบินนะครับ สตาร์ทมอเตอร์นะครับ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นนะ เนี่ยโดรนก็จะขึ้นแบบนี้ พอขึ้นมาก็จะล็อกได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่เซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมอันนี้มันจะสแกนหา ถ้าผมเอามือขวางก็จะร้องนะครับ เนี่ย ถ้าผม จะเอียงไปทางซ้ายเซ็นเซอร์ก็จะหมุนมาทางซ้ายเห็นไหมครับ เอียงทางขวาเซ็นเซอร์จะหมุนมาทางขวา ดันไปข้างหน้าเซ็นเซอร์จะหมุนไปข้างหน้านะครับ ดันกลับหลังเซ็นเซอร์จะมาข้างหลังจากนั้นก็จะร้องนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ พอเจอวัตถุก็จะร้อง นะครับถ้าร้องแล้วก็จะไม่ไปจะไม่ชนนะ เนี่ย ดันก็ไม่ไป เนี่ยอันเนี้ย ผมดึงกลับหลังนะเซ็นเซอร์ตรวจเจอผม นะครับ เนี่ยผมดึงกลับหลังมาก็จะไม่มาแต่ผมสามารถดันไปข้างหน้าได้นะครับ นะครับ ถ้าเข้าใกล้วัตถุก็จะ ดัง แต่ถ้าเราบินต่ำๆเนี่ยเราก็ดูสถานะแบตตรงนี้ได้นะครับ สามารถบินได้ 20 นาที 22 นาทีประมาณนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ความสูง อยู่ที่ 9 เมตร ความไกล 19 เมตรนะครับ ตัวนี้บินได้ประมาณ 500 เมตรนะ แต่อันนี้คือ ค่าความไกล 19 เมตรยังมองจะไม่เห็นแล้วนะ บางคนจะบินแต่เป็นโลอย่างเดียวเลย นะครับ การบินไกลก็ไม่ใช่ผลดีเพราะว่าเรามองไม่เห็นตัวโดรน นะครับ เข้าใจว่าโดรนมีกล้องนะครับเราจะดูแต่กล้องไม่ได้เพราะรอบข้างโดรนนั้นมันจะมีนกมีอะไรมากวน เราก็ต้องมองเห็นโดรนด้วยนะครับ ดูภาพที่กล้องนะฮะ นะครับมุมกล้องปรับได้นะ เห็นนะครับ นี่หมุน เพิ่มความสูงขึ้นไปนะครับ ครับให้ดูบรรยากาศโดยรอบ กล้องใช้ได้นะครับ ราคาประมาณนี้มีเซ็นเซอร์มีอะไร รวมฟังก์ชันการบินครบนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปจะใช้การ เรียกกลับอัตโนมัตินะครับ คอยดูนะครับผมจะกดปุ่มนี้ โดรนจะบินกลับมาลงจอดตรงที่จุดมันขึ้นนะแต่จะไม่เป๊ะนะคาดเคลื่อนประมาณเมตรหนึ่งหรือ2เมตรนะครับต้องเผื่อพื้นที่ นี่อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ดูจากจอนะ โดรนจะบินกลับมาเอง นะครับ ผมจะวาง รีโมทไว้นะครับ เรามารอดูโดรนมันลงนะครับ นะครับอันนี้จะเคลื่อนประมาณ2เมตร ตามที่ผมบอกนะครับ มันจะไม่ได้เป๊ะ 100% นะครับรีโมทก็วางอยู่นะครับไม่ได้ control นะ ตอนนี้เหมือนเซ็นเซอร์มันจะจับเจอวัตถุนะครับ มอเตอร์ก็เลยยังไม่ดับ แต่รีโมทมันร้อง ทีนี้ดับแล้วนะครับ เห็นไหม ตอนขึ้นเอาขึ้น ประมาณตรงนู้นนะครับก็จะเคลื่อนประมาณเมตรหนึ่ง2เมตร นะครับทีนี้ก็ เริ่มบินขึ้นไปใหม่นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะใช้โหมดเดินทาง นะฮะ ตอนนี้แบตเหลือ 70% ก็บินไปนานพอสมควรนะ แบตลดไป30เล่นได้อีกนานนะครับ สังเกตไฟที่แบตนะครับตอนนี้หมดไปขีดหนึ่งนะครับ 30% ก็ประมาณ ขีดหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์จับปกติ ถ้าหากสงสัยว่าตัวขนาดนี้จะสู้ลมได้ไหมนะครับลมพัดจะไปไหม ก็คือใช้ GPS ในการล็อกนะครับเนี่ย มือผมดันเนี่ย นะครับ ซึ่งมีกำลังผลักมากกว่าลมอยู่แล้วนะครับ เนี่ยก็ยังกลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ ก็จะลอยกลับมาที่เดิมที่เราล็อกไว้เหมือนเดิม นะครับหายสงสัยนะ โอเคเดี๋ยวผมเอาลงนะครับ ลงแบบแมนนวล นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ Line ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับ SG108 Max ครับผม